สวัสดีครับ ผมพิทักษ์ชล ภูฆ้องไชยนะครับ เก็บมาเล่ามาฝากวันนี้นะครับ หลายๆคนสมัยเป็นเด็กคุณครูหรือผู้ใหญ่ถามว่าโตขึ้นมาอยากเป็นอะไร เด็กส่วนมากจะตอบว่าเป็นตำรวจ เป็นทหาร เป็นครู เป็นคุณหมอ เป็นนักบินอวกาศ หรือเป็นนักบินทั่วๆไป เป็นอบต.หรือข้าราชการทั่วๆไป แต่ ไม่มีเด็กคนไหนบอกว่าอยากเป็นตัวแทนประกันชีวิตแม้แต่คนเดียว ตัวแทนประกันชีวิตนั้นนะครับ คนใน ถ้าได้เข้ามาแล้วไม่อยากออก คนนอกไม่อยากเข้า การเป็นตัวแทนประกันชีวิตวันนี้นะครับ ทุกอาชีพดีหมด ทุกอาชีพดีหมด แต่วันนี้ดีไหม ท่านลองเข้ามาศึกษา อาชีพการเป็นตัวแทนประกันชีวิต เป็นวิศวกรของสังคม วิศวกรของสังคมนั้นมันดีอย่างไร หนึ่ง เราได้ออกแบบแบบแบบแผน วางแผนในระยะยาวให้กับครอบครัวหนึ่งที่เขามีหลักของความมั่นคง ที่ค่อนข้างแน่นอนและชัดเจน ท่านเคยเห็นสื่อช่วงนี้ไหมครับ ดังๆก็คือเงินในธนาคาร มีคุณตาคนหนึ่งมีเงินหลักร้อยล้านบาทไปฝากไว้กับธนาคาร เงินหายไปห้าสิบล้านบาท นั่นนะครับ นั่นคือ ธนาคารที่เขา ใช้ระบบอะไรก็แล้วแต่ผมไม่สามารถที่จะ พูดตรงนี้หรือไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเงินทำไมของเขาถึงหายเป็นหลายล้าน และบางคนที่มีเงินหลักแสนหลักล้านต้นๆก็หายไปเป็นไม่ใช่น้อยๆคนแห่ ถอนเงิน คนส่วนที่เหลือแห่ถอนเงิน ไม่ไว้ใจแม้แต่ธนาคาร ความมั่นคงอยู่ตรงไหน วันนี้ดีไหมครับ ท่านเข้ามาศึกษาและเรียนรู้กับตัวการเป็นตัวแทนประกันชีวิต และก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงิน วางแผนทางด้านการเงิน ให้กับ เอ เอ แล้วเงินที่ท่านนำมาฝากไว้กับตัวแทนประกันชีวิต หรือตัวแทนประกันชีวิตนำให้ท่านนำเงินเพื่อที่เข้าระบบ เอ เอ เงินท่านไม่มีหาย ท่านไม่ต้องฝากหมดทั้งห้าสิบล้าน ท่านมีอยู่สิบล้าน ท่านฝากมาสักห้าแสนหรือหนึ่งล้านบาท เก็บไว้ เงินพวกนี้มันจะเป็นมูลค่าถึงหลักร้อยล้านบาทในยามที่ท่านจากไป วันนี้การที่เป็นตัวแทนประกันชีวิต นะครับ ผมจะพูดสองระดับสองเลเวลให้ฟัง ถ้าท่านอยากเป็นตัวแทนที่มีมาตรฐานมีรายได้สูง ท่านต้องติด เอ็ม ดี อาร์ ที เอ็ม ดี อาร์ ที หมายถึงสโมสร M ก็คือ Million Dollar Round Table คือสโมสรโต๊ะเงินล้าน นั่นคือตัวแทนที่มีระดับตัวแทนระดับ Go Inter มีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาท ก็คือขายปีแรก เดือนละ หนึ่งแสน บาท ครบ สิบสอง เดือนท่านมีรายได้ล้านสอง ติดต่อกัน ห้า ปี ถ้าท่านเข้าโครงการ เอฟ เอ คือเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินกับบริษัท เอ เอ ท่านจะมีรายได้ ล้านสองติดต่อกันไปถึงห้าปีแล้วบริษัทจะมีงบเขาเรียกว่า Super M ให้อีกห้าล้านบาทให้ท่านฟรีๆห้าล้านบาทระหว่างที่ท่านเป็นตัวแทนอยู่สี่ปี หรือห้าปีรายได้ของท่านไม่ต่ำกว่าสิบห้าล้านบาทนี่คือตัวแทน ระดับมาตรฐานมาตรฐานที่ เอ็ม ดี อาร์ ที มาดูตัวแทนอีกระดับหนึ่งก็คือตัวแทนมีรายได้ สองแสนสี่หมื่น ต่อปีก็คือเดือนละ สองหมื่น บาท ถ้าทำงานไปสามปีถึงสี่ปีคนกลุ่มนี้จะมีรายได้แสนกว่าบาท ต่อเดือนในระยะสามปี นะครับนี่คือการเป็นตัวแทนประกันชีวิตชีวิตที่อิสระไลฟ์สไตล์ หยุดวันไหนก็ได้คิดอยากจะทำก็ทำ ขอฝากไว้นะครับว่าการเป็นตัวแทนประกันชีวิตนั้นคนในไม่อยากออก คนนอกไม่อยากเข้าท่านลองมาสัมผัสดูสิครับอย่างน้อยท่านก็มีความรู้ นะครับมีความรู้อิสระไปไหนก็ได้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงว่าจะต้องเปิดร้านค้าไม่ต้องห่วงว่าจะต้องไปทำงานประจำสนใจให้เบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปหรือไปที่ inbox ผมจะสามารถให้คำตอบท่านได้ทุกคำตอบเช่นกันครับ เชิญนะครับ